ผักปัง โรคไตทานได้หรือไม่ ผักปลังหรือผักปังเป็นไม้เลื้อย มีสองพันธุ์คือ พันธุ์สีเขียวและพันธุ์สีม่วงแดง ผักปลังมีใบและก้านนุ่มเป็นเมือกลื่น เมื่อนำไปปรุงอาหารทำให้น้ำแกงเหนียวข้น คนเหนือและคนอีสานนำยอดใบดอกไปต้มลวกนึ่งกินกับน้ำพริก นำไปแกงส้ม แกงแค ผัดกับแหนม เมนูที่นิยมได้แก่ แกงผักปังใส่แหนม ผลสุกของผักปังให้สีม่วงแดง นำมาใช้แต่งสีทำขนมได้ ผักปลัง หนึ่งร้อย กรัม มีโพแทสเซียม ห้าร้อยสิบ มิลลิกรัม มีฟอสฟอรัส ห้าสิบสอง มิลลิกรัม มีวิตามินซีสูง สำหรับไตเสื่อมควรเลี่ยงทาน เพราะโพแทสเซียมสูงมากค่ะ หากท่านไหนยังไม่แน่ใจว่าโรคไตสามารถทานอะไรได้บ้าง ตอนนี้ทางช่องเจลแปดสิบแปด ได้จัดทำคู่มือกินดีไตดีอายุยืนขึ้นมา คู่มือนี้เป็นตัวช่วยให้เรื่องอาหารของท่านทำได้ง่ายขึ้น ไม่ได้เหมาะแค่ผู้ป่วยโรคไตเสื่อมเท่านั้น ผู้ที่เป็นโรคเรื้อรังอย่างอื่น ทั้งหัวใจเบาหวาน ความดันสูง ไขมันในเลือดสูง สามารถปฏิบัติตามได้ค่ะ ทางเจลแปดสิบแปด ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่สมบูรณ์ แข็งแรง มีความสุขกาย สุขใจ อายุยืนยาวค่ะ